สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันใน Ganesha Channel รีวิวนะคะแล้ววันนี้นะคะก็พบกันเช่นเคยค่ะเบลค่ะ
การ ใน channel รีวิวครับ ซี่ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเบลกับเพอร์ซี่เนาะก็จะกลับมาในการรีวิวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพช่องปากค่ะ
ครับ
หรือว่าฟันนั่นเองนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็
ถูกต้องครับ ครับ พีทครับ
ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะนะในอินเทอร์เน็ตค่ะเขาบอกว่าฟอกฟันขาวนะคะใน 20 นาทีนะคะ
นี้ โอ้
แต่ตัวนี้เนาะเด็กใช้ไม่ได้อะ
ครับไม่ใช้ไม่ได้ครับ
ใช้ได้แต่ผู้ใหญ่ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ข้างในว่ามีอะไรแถมมาให้บ้างนะคะตัวนี้สั่งซื้อมาทางออนไลน์นะคะ ในราคา 90 กว่าบาทเท่านั้นเองอ่ะ
ครับโอ้โห
แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะคะเขาบอกว่าสามารถ ปรับสี
ครับ
ฟันเนี่ยได้ทั้งหมด 8 เฉดกันเลยทีเดียวเนาะเดี๋ยวเราไปตัดพร้อ้มๆกันเนาะแล้วเราจะไปให้เพื่อนๆดูค่ะว่าในแพ็กเกจเนี่ย
โอ
90 กว่าบาทเขามีอะไรมาให้บ้างเนาะเดี๋ยวเราไปโป๊ยแต่มันก็ดูดีเนาะแพ็กเกจมันใช้ได้เลยอะ
ครับผมเจ๋งมากครับ ครับเขาเก๋แบบมืออาชีพมากครับ
ตอนนี้นะคะที่แกะมาก็จะเห็นเป็นตัวนี้ค่ะน่าจะเป็นตัวครอบฟันเนาะ
ครับ
โอเค
มันมีคู่มืออยู่ข้างหลังใช่ไหมครับเนี่ย
ต่อไปก็ จะมีตัวนี้ค่ะตัวทาเนาะ แล้วก็จะมีตัวโอ้ยมียางซิลิโคนให้ค่ะใช้สำหรับครอบฟันนะคะ
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
แล้วก็จะมีน้ำยานะคะน้ำยาที่ใช้สำหรับฟอกนะคะตัวนี้ในกล่อง
ครับ ส่วนข้างในก็จะเป็นคู่มือในสีขาวครับ
ทีนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีคู่มือให้อ่านข้างในเนาะก็จะเป็น
ครับ
user guide ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะเพื่อนๆไม่เข้าใจก็สามารถ
ครับ
search หาใน Google ได้หรือว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ดูวิธีทำนะด้านหลังได้นะคะเขาบอกว่าฟันเนี่ยจะขาวขึ้นน่ะ8ระดับเลยเนาะ
โอ
8ระดับเลยแต่ว่ามันต้องทำไงเขาบอกว่าอันดับแรกนะคะให้เราเนี่ยทำความสะอาดฟันด้วยตัวนี้ค่ะก็น่าจะเป็น
้
cotton bud เนาะทำความสะอาดฟันด้วยตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้ให้เอาประกอบลองประกอบสิลูก
ครับ ครับ
เอาตัวซิลิโคนเนี่ยประกอบกับตัวเครื่องค่ะ
แบบนี้เหรอครับ
เข้าด้วยกันเนี่ยเอาตัวนี้ครอบเข้าไป
ครับ
นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ค่ะ
ประกอบกันนะครับทุกคน
น้ำยาเนี่ย มาทาที่ฟันหลังจากที่เราทำความสะอาดฟันเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะครอบเข้าไปนะคะใช้เวลาในการครอบเนี่ยประมาณ20
นี่ครับ
นาทีต่อ1ครั้งนะคะให้ทำอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะเขาก็จะมีให้เห็นเลยเห็นไหมว่า before เนี่ยค่ะฟันจะเป็นฟันเหลือง after ฟันจะขาวขึ้นก็คือสำหรับบางคนชอบกินชาชอบกินกาแฟอย่างเงี้ยฟันก็จะเหลืองเนาะก็สามารถทำได้นะคะอาทิตย์ละ1ครั้งเนาะเดี๋ยวเราไปสาธิตให้เพื่อนๆดูค่ะว่ามันจะประมาณไหนเนาะก็ตัวเครื่องตัวนี้นะคะก็จะมีข้างหลังมี
อันนี้ ครับ
Open มีล็อกนะคะเราก็จะเปิด ดู ข้างในอ๋อตัวนี้จะเป็นถ่านค่ะในกล่องก็จะใส่ถ่านมาให้เป็นถ่านกลมๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็สามารถเปิดปิด
อ๋อ ครับอุ้ยหายากเหรอครับเนี่ย
เปลี่ยนถ่านเองได้แต่90 บาทคุ้มเวอร์ค่ะ
ครับผมมาก
เนาะต้องมาดูผลลัพธ์อีกทีเนาะเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดค่ะเพื่อนๆแล้วก็อุ๊ย
ครับ อุ้ย
อ๋อมันก็จะเป็นแสงสีฟ้าตัวนี้ค่ะที่จะครอบเข้าไปนะคะครอบเข้าไปในเหงือกในฟันเลยเพื่อที่จะ ทำเหมือนเขาคล้ายๆอะไรอะเหมือนยิงอินฟราเรดอะค่ะเข้าไปในฟัน
ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมครับ
เหมือนทำให้ฟันขาวว่าเขาก็น่าจะแบบมีวิธีอะ
ครับ
นะคะเบื้องต้น ประมาณนี้เนาะถ่านก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยไหม
สีสวยนะครับ ครับ
ค่ะอันดับแรกเราก็จะเอาตัวนี้ค่ะ cotton bud นะคะมาทำความสะอาดฟันก่อนนี่ตัวนี้
ครับ ฟันหู
นี่
มีทั้งสองอันแถมมาให้อีกอันหนึ่งครับ
เดี๋ยวขออนุญาตเพื่อนๆนะคะจะทำให้ดูแล้วก็จะทำความสะอาดฟันทาให้เพื่อนดู
ครับ
คร่าวๆ
นี่
คือปกติแล้วค่ะเบลเป็นคนที่ชอบดื่มชามากเลยนะคะแล้วทำให้ฟันอ่ะมันเหลืองไงหรือบางคนที่แบบชอบกินกาแฟทุกวันแล้วหรือว่าชอบแบบว่าสูบบุหรี่อะไรพวกนี้เนาะก็น่าจะช่วยได้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็นน้ำยาฟอกฟันนะคะแล้วก็หมุนค่ะ ดันให้น้ำยามันขึ้นมานะคะเสร็จแล้วเราก็จะทาไว้ที่ฟันเลยค่ะเพื่อนๆ
ระวังน้ำหกนะครับ
เดี๋ยวเราจะหมุนตัวนี้ค่ะให้มันขึ้นมา
โอ้
เนาะมันก็จะขึ้นมาเนาะ
เทคโนโลยีดีมากเลยนะครับ
ใช่มันก็จะดันน้ำยาขึ้นมาใช่แล้วเราก็จะป้ายไปเลยค่ะที่ฟัน
เฮ้ยมาแล้วครับทุกคน มีฟองด้วยครับทุกคน แบบเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ ทำมาบริการลูกค้าเลยครับน่าใช้ครับ
น่าใช้นะ แล้วก็ค่อยๆหมุนนะเพื่อนแล้วก็ทา
เฮ้ยมันก็จะมีฟองมาให้รู้ว่าเหมือนเป็นยาเลยนะครับ
ใช่ ทาสักอย่างละสองรอบนะ
ครับ
ทาเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆข้างบนข้างล่างนะคะพอทาเรียบร้อยเสร็จเพื่อนๆก็กดสวิตช์ตัวนี้เปิดเลยค่ะแล้วครอบเข้าไปเลยค่ะ
ครับส่องกระจก
ค่ะ
นะครับเอาไว้ตรงช่องนะครับ แบบนี้น่าจะใช่นะครับเราต้องลองมาดูข้างหลังกันนะครับว่าจะเป็นแบบ มันไม่มีเขียนเลยนะครับหรือว่าเราต้องมาดูในคู่มือครับทุกคนแต่ผมดูแล้วว่ามันน่าจะไม่ค่อยมีภาพเท่าไหร่ มันเป็นภาพเล็กๆครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
อืม
ดีนะครับที่แบบนี้มีคู่มือให้ด้วย
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะก็ทำเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
ก็สาธิตให้เพื่อนๆดูค่ะ รู้สึกว่ามันขาวขึ้นมานิดนึงนะ
ครับขาวขึ้นมานิดนึงแบบเหมือนปาฏิหาริย์เลยนะครับทุกคน
รู้สึกเหมือน ครา บเหลืองๆอะค่ะมันหลุดออกไปนิดนึงถ้าทำบ่อยๆทำประจำมันน่าจะโอเคเนาะแล้วก็แบบว่าไม่ต้องกลัวว่าแบบจะเจ็บตัวด้วยอะ
ครับ ครับ
ถ้ายังไงก็ลองไปหาซื้อดูนะคะตามอินเทอร์เน็ตนะคะในราคาประมาณ90กว่าบาทจะถือว่าใช้ได้เลยเนาะตัวนี้แพ็กเกจอะไรเขาก็ดูแบบว่าน่าเชื่อถือดูดีค่ะเพื่อนๆอ่ะโอเคค่ะงั้นก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะค่ะเราก็รีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำฟันขาวไปเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาดูอีกตัวนึงค่ะเพื่อนคือตัวนี้สั่งมาในราคาถูกมากอ่ะอันนี้คือแปรงสีฟันนะคะไฟฟ้า
ครับ โอเคครับ ครับ ครับ โอ้ อัตโนมัติครับ
แต่ตัวนี้คือใช้ถ่านมันจะมีหลายระบบค่ะเพื่อนๆมีระบบใช้ถ่านหรือว่าสามารถชาร์จผ่าน
ครับ ครับ
USB ก็ได้แต่ตัวนี้นะคะ
อ๋อ สะดวกมากครับ
ซื้อมาในราคากล่องละให้ทายเท่าไหร่
30 บาทครับโอ
50 บาทเพื่อนๆเนี่ย 50 บาทค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะแพ็กเกจเขาก็ไม่ธรรมดาใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างมีอะไรให้บ้างนะคะในกล่องตัวนี้
้ ครับ โอเค
ก็จะมีหัวแปรงนะคะซึ่งเป็น
แถมครับ
แปรงสำรองเนาะให้ 2อันนะคะแล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะก็คือตัวแปรงสีฟัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีถ่านแถมมาให้ด้วยค่ะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันเลยไหมเดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าแปรงสีฟันอัตโนมัติเนี่ยราคา50 บาทเนี่ยจะเป็นมันจะเป็นยังไงเนาะก็เขาจะมีถ่านมาให้ก็เปิดตรงนี้ค่ะนะเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ
จะทำอะไรได้บ้างครับ เขาไม่มีถ่านให้
เราก็จะใส่ถ่านเข้าไป
และเราก็ต้องใส่ถ่านเองครับ
ใส่เข้าไป แถมถ่านมาให้อันนึงด้วยก็คุ้มอยู่นะไม่ธรรมดานะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะตัวลักษณะแปรงก็แบบมันดูหรูหราอยู่นะคะในราคา50
ครับ ครับ
บาทเนี่ยจับกระชับมือด้วยเนาะตัวนี้นะคะมีทั้งของผู้ใหญ่และของเด็กนะคะตัวนี้สั่งของผู้ใหญ่มาคือลองสั่งมาทดลองก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็เขาจะมีปุ่มตรงนี้ค่ะแล้วก็จะกดตรงนี้เพื่อเปิดนะคะก็กดค้างเนาะกดค้างตัวนี้1ทีนะคะเพื่อให้เครื่องมันเปิด
ครับ เปิดยากจังครับ
โอ้มันกดยากอะมันเหมือนเราต้องกดค้างไว้ปะปุ่มอะ
ครับครับครับ
ได้แล้วอ๋อมันกดยากอะมันต้องค้างไว้นะคะเพื่อนๆ
อะไร ครับ แปรงสีฟันนี่กดยากมาก
เอ๊ะ มันจะได้ไหมอะ50 บาทมันจะรอดไม่รอดอะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูดิกด
ครับ
เอ้า อีหยัง
ทำไมรอบที่แล้วไม่ ทำไมรอบแล้วติดอะครับทุกคน
อีหยังว่า อีหยังเนาะมันเหมือนแบบว่าเนี่ยอ๋อมันต้องกดลึกๆมัน้ต้องกดลึกๆค่ะเพื่อนๆแล้วก็กดค้างไว้ในการแปรงเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะว่าแปรงเนี่ยมันมีประสิทธิภาพยังไงเนาะลองดูซิ
เอ้ยติดแล ว ครับ
มันจะปั่นได้ปะ โอ้ยมันสวิกมันไม่ค่อย work อ่ะสวิกมันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ค่อยหมุนนะมันไม่ค้างเลยอ่ะเนาะ
อู้ ครับ
มันไม่ปั่นแรงอ่ะ
น่าจะแบบกดแล้วมันจะหมุนได้นะครับนะ
เนาะ
แต่ผมว่าแบบนั้นมันก็
โอ้ยาวเลยอ่ะเนี่ยคือต้องกดแบบลึกๆเลยอ่ะแล้วมันก็จะได้ยินเสียงเนี่ยเพื่อน อ๋อ
เฮ้ยเราเอามัน
เนี่ยประมาณนี้ลองเอานิ้วมาลองทดลองใส่ไหม
อุ้ยสั่นครับ
เนาะ
โอ้โหจี๊ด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 เลย
ก็คือมันจะเป็นอารมณ์แบบว่าใช้แมนนวลค่ะเพื่อนมันจะไม่กดค้างมันจะไม่ได้กดแบบว่ากดแล้วมันจะทำงานเลยคือต้องถ้าจะแปรงต้องกดค้างปุ่มเนี้ยค่ะไว้เลยแล้วก็
ครับค้าจนกว่าจะเสร็จใช่ไหมครับ
ไม่มี ระดับการปรับ1 2 3ไม่มีนะคะตัวนี้จะมีแค่ระดับเดียวเลยแล้วก็กดค้างรู้สึกว่ามันปวดแขนเนาะมันจะปวดนิ้วอะค่ะเพื่อนๆเราก็สามารถใช้ได้เนาะตามราคา
ครับไม่มีครับ ครับ เราลองใช้กับน้ำครับ
ลองนี้ ไม่ได้เลยค่ะค่ะตัวแปรงตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกค่ะสามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะก็จะหมุนตรงเกลียวตรงนี้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าแบบใช้ไปนานๆแล้วแปรงตรงนี้มาเสื่อมเราก็สามารถเอาตัวนี้ค่ะมาเสียบเปลี่ยนได้เลยแต่ทีเนี้ยตัวนี้ถามว่าแนะนำไหมก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงอะไรทีนี้ก็ต้องไปดูว่าความพึงพอใจของเพื่อนๆเนี่ยเนาะมากน้อยประมาณไหนเนาะแต่ว่ารู้สึกว่า
ครับ ครับ ครับ
กดปุ่มยากมากเลยค่ะเพื่อนๆคือเหมือนแบบว่าเราต้องกดค้างไว้อะปกติมันเหมือนว่าเรากดทีเดียวแล้วมันจะหมุนให้เลยอะตัวนี้มันแบบว่ามันไม่หมุนไงนึกออกปะแล้วเราต้องค้างมือไว้ตลอดเวลาแล้วมันอาจจะเมื่อยไง
ครับ ครับ
แต่ว่าแพ็คเกจอะไรแบบการใช้อะคิดว่าน่าจะโอเคในระดับนึงนะคะ
ดูหลามาเห่ามาครับ
เนาะก็ได้อยู่ในราคา50
ครับ
บาทค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด
ครับ
Subscribe นะคะช่องเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวครั้งต่อไปนะคะแล้ววันนี้นะคะเบลกับเพอร์ซี่ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ถูก ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย